สวัสดีครับแฟนเพจสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ครับวันนี้ก็ตามสัญญาครับ Zoo to Home วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดู EP 5 ครับเหลือตอนที่ 5 แล้ว เราบอกว่าวันนี้เราจะพามาดูสิงโตขาว สิงโตขาวราชาไร้บัลลังก์นะฮะในภาพอาจจะเห็นเป็นสิงโตที่ไม่มีแผงคอก็จะเป็นตัวเมียครับเป็นตัวเมียแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมพิเศษเดี๋ยวกล้องจะตามเข้ามาดูข้างใน อีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราให้ดูภาพกันไปก่อนนะครับความน่ารักของสิงโตขาวก็คือ สัตว์ตระกูลแมวขนาดใหญ่เราชื่อภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะรู้จักเลยว่าไลออนหรือเรารู้จัก ทั่วไปก็จะมีสิงโตอยู่ หลาย ที่นะฮะในแอฟริกาก็มีในเอเชียก็มีนะครับในเอเชียก็พบสิงโตได้ทางอินเดียก็มีนะครับในแอฟริกาใต้ก็จะมีอยู่ ภาพสิงโตเดี๋ยวกล้องจะจับภาพให้ดูนะครับวันนี้มีของเล่นด้วย กล้องตามไปดู สิงโตขาวนี่มีลักษณะคล้ายๆสิงโตสายพันธุ์อื่นนะครับ แต่มีขนสีขาวสิงโตขาวไม่ได้เป็นสิงโตเผือกนะครับไม่ได้ว่าเป็นภาวะผิวเผือก ลอง ดูตรงไหนครับดูตรงสีตาครับสีตานั้นไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนกับทั่วสิงโตเผือกนะครับเหมือนสัตว์เผือกอื่นๆ จริงๆแล้วเราต้องเรียกว่ามันเป็นสิงโตผิวสีด่างนะครับมันมีความด่างแทนที่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆมันก็จางลงนะมันก็เลยกลายเป็นสีที่เราอาจจะเรียกว่าสิงโตขาวก็ได้นะครับ ตอนเกิดใหม่ๆเนี่ยลูกสิงโตจะมีจุดที่เราเห็น3ตัวนะวันนี้เราปล่อยมา3ตัวมีชื่ออะไรนักนะ ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างสมหญิง
มีสมหญิงกอย่าแล้วก็เจ้าแมมครับ
สมหญิงกอย่าแล้วก็แมมนะก็เป็น สมหญิงนี่ตัวแม่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวแม่สองตัวครับมีกอย่ากับสมหญิงตัวแม่
เป็นแม่ กอย่ากับสมหญิงนี่เป็นแม่แล้วส่วนเจ้าแมมนี่ก็เป็นลูกสิงโตมีพี่น้องเขาอีกใช่ไหมไม้มอมแมม
ใช่ครับมีเมฆไม้มอมครับ
เมฆไม้มอมนะก็เป็นเมฆไม้มอมที่
ตัวผู้ครับปาก
อยู่ในพื้นที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ตรงนี้อยู่ตรง สวนแสดงสัตว์แอฟริกาครับ ในบรรยากาศวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับก็ สัตว์เองก็มีความคึกคักเรามีอุปกรณ์พิเศษครับที่เห็นน้องกำลังเล่นกระสอบเนี่ยข้างในเป็นหญ้านะครับข้างในเป็นหญ้าที่มีกลิ่นของม้าลายอยู่ด้วยนั้นสัตว์ก็จะมีพฤติกรรมในการออกใช้อุ้งเท้าไปตะปบ นะ เพราะเขาได้กลิ่นของม้าลายก็เหมือนกับเขาได้ออกกำลังกายไปด้วยส่วนลูกบอลสีเขียวๆที่เห็น นั้นก็คืออุปกรณ์ที่จะให้เขาฝึกในการใช้เล็บใช้เขี้ยวในการที่จะเล่นกับลูกบอลก็จะแฝงไปมา กิจกรรมเหล่านี้เราเรียกว่าการ ส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ในส่วนเลี้ยงครับให้สัตว์ได้มีความรู้สึกว่า ได้ออกกำลังกายไปด้วยในระหว่างที่อยู่ในสวนเลี้ยงสวนสัตว์ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ บางท่านมีความสงสัยว่าเปิดหรือยังยังครับยัง ดังนั้นรายการ Zoo To Home ก็จึงเป็นทางเลือกหนึ่งครับที่สำหรับ ท่านผู้เที่ยวชมนั้น จะชมผ่าน Facebook Live ของเราครับ ท่านสามารถ เรียกชวนเพื่อนๆน้องๆเด็กๆมาดูได้นะครับที่ Facebook Live ของเราก็ทุกวันครับ ส่วนเวลาก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเราจะ จัดให้ในช่วงเวลาใดเนื่องจากว่าเราจำเป็นต้องมี อุปกรณ์นะครับให้สัตว์ได้ออกกำลังกายด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆครับ ที่เราเรียกราชาไร้บัลลังก์เนื่องจากว่าในธรรมชาติเองนั้น อาจจะไม่ได้พบมากนักนะครับสำหรับสิงโตขาวคือ เขาอยู่ในธรรมชาติไม่ได้ครับเพราะว่าลักษณะด้วยพฤติกรรมที่เขาไม่เหมือนกับเพื่อนๆทำให้อยู่ในป่าธรรมชาติ ไม่ค่อยได้พบในป่าธรรมชาติครับ สิงโตได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเพราะนั้นเวลาเรามาดูในสวนสัตว์จะได้เห็นความน่าเกรงขามของสิงโตเหล่านี้ครับ เพื่อนๆของเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราดูตอนนี้ เขาอยู่ใกล้ๆกรงม้าลายเนี่ยครับม้าลายก็จะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ก็กำลังพาชมครับท่านที่ดูหมูอยากชมหมูตุ๋นวันศุกร์ครับวันศุกร์ตุ๋นพาทัวร์ครอบครัวฮิปโปในสวนสัตว์ครับ กล้องพยายามมองไปเห็นผ่านสิงโตไปท่านจะเห็นม้าลายอยู่ไกลๆทางนู้นนะครับ ท่านจะเห็นม้าลายอยู่ ซึ่งการจัดส่วนแสดงแบบนี้เป็นพิเศษนะครับว่าสัตว์สามารถที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายซึ่งกันและกัน อันนี้กำลังสนุกกับกระสอบที่มีกลิ่นของม้าลายอยู่ข้างในครับ กระตุ้นความรู้สึกครับกระตุ้นความรู้สึกในด้านประสาทสัมผัส ด้านนี้สิงโตชุดนี้นะครับสมหญิง กอย่าแล้วก็ แมมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนม้าลายส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นแอฟริกาครับพากล้องมาดูทางนี้นิดนึง นะ ตามมาทางนี้ครับ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศของแอฟริกาครับก็คือมียีราฟมีวินเดอร์บีสซึ่งเร็วๆนี้เราก็จะพาชมทั้งโซนของแอฟริกาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นม้าลายครับ
เร็วเร็วเร็ว แฮม ลุกเลยอ่ะ ไปย่ะ เร็วเร็วเร็วไปย่ะ เร็ว ห่วงเล่น มาเร็วเร็วเร็ว ไปย่ะมาเร็ว เร็วแม่มา เร็ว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  ขึ้นมา เร็วเร็ว
แม่มา
เร็ว
อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องอีก
ขึ้นมาแม่มา เร็วเร็วเร็ว
กิจกรรมหนึ่งครับที่ เวลาท่านมาเที่ยวสวนสัตว์ท่านจะได้เห็นว่าเราจะมีเนื้ออันนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูนะฮะเนื้อหมูอย่างดี
มาแม่มา
นะ
เร็ว
ซึ่งอาหารในส่วน เลี้ยงข้างหลังเนี่ยก็จะมีให้
ขึ้นมา
ส่วนตัวนี้จะเป็นกิจกรรมพิเศษในเนื้อหมูเนี่ยเราก็จะมีพวก คลุกกับอะไรนะ
แคลเซียมครับ
แคลเซียมครับ
มีแคลเซียมด้วยนะครับเพื่อเสริมกระดูกให้เขา
กินเหล็ก เร็วเร็ว
สิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องกินกระดูกกินเนื้อด้วยนะแล้ววิธีการให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวกล้องตามมา
เดี๋ยวก็ขึ้นมาตื่น แม่มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆซึ่ง
เดี๋ยว
มายืนมองชิ้นเนื้ออยู่บริเวณนี้ครับ
เล่นซะเหนื่อยแล้ว
อ๋อครับ
แป๊บนึงครับ
เอามือไปกินตะแกรงครับ
ไปยังมาเร็ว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 
มาแล้วครับเดี๋ยวเขากำลังจะขึ้นมา
แม่ขึ้นมา เร็วเร็วเร็ว
พี่เลี้ยงเองก็ดูทุกวันนะครับการมาสวนสัตว์เนี่ย
เร็วเร็ว เร็ว
เขาก็สามารถที่จะ
ขึ้นมา
มา ถึงแม้สวนสัตว์จะยังไม่ได้เปิดให้บริการก็เจ้าหน้าที่เลี้ยงจะต้องมาทุกวันแล้วก็มีอาหารมาให้อยู่ตลอดเวลาครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คงขึ้นมาเล่นเดี๋ยวกล้องผ่านลูกกรงไปก่อนกำลังขึ้นมาแล้วครับ
แอม จะไปเอานกนี่ มาเร็ว ตื่น
ก็เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ สนใจกัน กระสอบก่อนกระสอบนี่มีกลิ่นของม้าลายอยู่
ตกใจ
เล่นกระสอบแล้วตกใจตัวเอง สิงโตขาวครับก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับที่วันนี้ทาง Facebook Live ของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow พามาให้ท่านชมกันครับ วันนี้มีกอหญ้าครับมี
นี่ชื่อเจ้าแมมครับ
แมมที่เป็นลูกนะครับอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ตัวนี้4 ปีครับ
4 ขวบแล้วครับ4 ปีแล้วมีแม่ชื่อกอ
ส่วนแม่ตัว12 ปีครับ
แม่กอหญ้านะ
ครับผม
กอหญ้า12 ปีละ ก็
ไม่ขึ้นมาเล่นกระสอบก็เหนื่อยแล้วเลย ย่าเร็วเร็วเร็ว มาเร็วขึ้นมา
พี่เลี้ยงก็พยายามเรียกครับกอหญ้า
เล่นกันซะเหนื่อยแล้ว มาเร็วเร็ว เร็ว หอบ
แต่คิดขึ้นมา
เร็ว
ตกใจตัวเอง
มาจริงมา นี่กินแล้วเปล่าอ่ะ
มาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะได้มีกิจกรรมแบบนี้ครับเวลาเขามาเขาก็จะมากินตอนนี้เล่นกระสอบขอเล่นกระสอบ ต้องดูลงมาไกลๆจะเห็นมุมกว้างๆครับ
ตัวนี้ชื่อสมหญิงครับ
สมหญิงสมหญิง เราปลอดภัยนะครับท่านที่มาแล้วเจ้าหน้าที่จะเตรียมอุปกรณ์อย่างนี้ไว้ให้เป็นอาหารพิเศษท่านก็สามารถมาขอเจ้าหน้าที่แล้วมีลูกกรงครับข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งคืออย่าเอามือไปแตะลูกกรงถึงแม้เขาจะออกไม่ได้นะมีก้านแบบนี้ถืออาหารไว้ให้แล้วเราก็สามารถป้อนเข้าไปนะครับเขาก็จะเอาเฉพาะชิ้นเนื้อออกไป เป็นอาหารที่เราใส่แคลเซียมไว้ด้วยนะเพื่อเสริมสุขภาพตอนนี้ดูพฤติกรรมเขากำลังใช้เล็บนะเล็บในจะกางออกมาแล้วก็ตะกุยเอากระสอบ ซึ่งข้างในมีกลิ่นหญ้าของที่เป็นหญ้าที่มีกลิ่นของม้าลายอยู่ด้วย นะก็จะใช้พลังของเขี้ยวของเล็บ นะในการที่จะ เหนื่อยก็เขาเหนื่อยก็จะมากินต่อ
สมหญิง สมหญิง
ก็คงพอสมควรครับวันนี้ในช่วงของ Facebook Live ของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow เองก็พาชม ชีวิตของสิงโตขาวครับสิงโตขาวก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เวลาคนมาสวนสัตว์เราให้ความสนใจ นะเรามาเรียนรู้เรื่องสิงโตซึ่งมี สักครู่หนึ่ง สักครู่นี้มีท่านผู้ชมถามมาว่าแล้วสิงโตชนิดอื่นมีไหมมีนะครับอยู่ที่บริเวณหุบเสือป่านะ จะมีอีกโซนหนึ่งที่เราเรียกว่า Cat Complex หรือหุบเสือป่าที่นั่นจะมี สัตว์จำพวกเสือหลายชนิดพันธุ์เลยฮะไม่ว่าจะเป็นเสือดาวเสือดำจากัวก็ในโปรแกรมเราก็คงจะพาไปดูที่นั่นด้วยแต่วันนี้เราเลือกสิงโตขาวก่อนเนื่องจากว่ามีผู้เที่ยวชมเองให้ความสนใจแล้วก็บอกว่าอยากเจอไม้มอมแมมตอนนี้แมมอยู่นี่ครับส่วนเจ้าไม้กับ
อยู่ที่โน้นสามตัวเลยครับเจ้าเมฆเจ้าไม้เจ้าหมอมครับเหลือเจ้าแมว
เมฆไม้มอมอยู่นู่นแล้วแมมอยู่นี่นี่คือสี่พี่น้องสิงโตที่เคยเกิดที่นี่ครับตอนนี้โตแล้วก็แยกบ้านไปอยู่ นะครับตอนนี้ก็อยู่กับแม่กอย่าแล้วก็สมหญิง ส่วนพ่อเขาคือ
กอไผ่ครับ
กอไผ่วันนี้ไม่ได้ออกมาด้วยนะฮะกอไผ่อยู่หลังบ้านนะก็ผัดกันเข้าผัดกันออกแล้วก็ช่วงนี้สวนสัตว์ยังไม่เปิดให้บริการท่านสามารถติดตามชมภาพสวนสัตว์ผ่าน Facebook Live ของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ได้ทุกวันครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกกล่าวไปยังคนรู้จักให้กด Follow ติดตามเพจเราไว้ครับเรามีเรื่องราวดีๆที่จะมาบอกและก็ที่สำคัญ อย่าลืมนะครับ เรากำลังจะมีกิจกรรมพิเศษให้ท่านร่วมสนุกกับ Facebook ของเราด้วย วันนี้ชมภาพบรรยากาศของสวนสัตว์ก่อนที่จะลากันไปครับ